ค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก นะคะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะวันนี้ขอไม่เห็นหน้าหนึ่งวันและก็เป็นวันแห่งโชคลาภนะคะดวงนะคะเฮงของพี่น้องทุกคนอันนี้ป้าหมออวยพรเลยนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะขออวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะและใครที่มีตัวเลขในใจแล้วขอให้ตัวเลขนั้นโดนนะคะขอให้ได้โชคลาภนะคะจากตัวเลขในใจของเรานะคะโอเคเนาะและใครที่ต้องการดูแนวทางตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขรายวันหรือตัวเลขในส่วนของรัฐบาลนะคะเข้าไปในกลุ่มนะคะ ไอ ดี ไลน์ฟรีได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนั้นกันเอาละค่ะในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้น จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างและมีโชคมีลาภเข้ามาหรือเปล่าใครต้องการนะคะดูว่าอ่ามีโชคลาภหรือเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรรวมถึงตัวเลขหน้าไพ่นะคะให้ไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะลงก่อนหน้านี้แล้วนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะไม่มีเลขนำโชคนะคะเนื่องจากว่ามันจะซ้ำซ้อนกันกับคลิปดวงใครเฮงนะคะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมเชิญเลยค่ะเนาะนะจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะกับคลิปนี้นะคะอันนี้ ในวันนี้ในคลิปนี้ก็จะดูนะคะเฉพาะนะคะว่าเออเราจะต้องระมัดระวังอะไรไพ่ชี้แนวทางอะไรบ้างนะคะมาจับไพ่กันเลยค่ะพี่น้องคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเป็นแบบไหนดูกันนะคะป้าหมอขออนุญาตจับไพ่แทนนะปรากฏว่า พี่น้องวันอาทิตย์นะคะไพ่ใบแรกนี่ก็นอนนิ่งเลยเนาะสี่ดาบนะเห็นไหมคะอ่าใบที่สองมาสิบดาบค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะระมัดระวังเลยนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะดูว่าจะไม่สบายนะคะดูว่าจะไม่สบายนี่และก็บริวารด้วยนะคะพี่น้องค่ะบริวารในบ้านในช่องนะคะญาติสนิทมิตรสหายนะดูแลเขาดีๆเนื่องจากว่าในส่วนของบริวารด้วยเนี่ยในส่วนของบริวารด้วยพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะดูว่านะคะบริวารนั้นเนี่ยอาจจะมีเจ็บป่วยอยู่นะคะหรือป่วยหนักหรือหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะระมัดระวังเป็นอย่างดีแต่พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะนี่นะในส่วนที่แย่ก็ยังมีส่วนดีอยู่นะคะถ้าเป็นหกไม้เท้านะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะดูว่าจะได้รับข่าวดีจริงๆด้วยนะคะแล้วก็สิบไม้เท้ายังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆนะคะในวันพรุ่งนี้เคลียร์งานหรืออย่างไรนะคะในเรื่องของการงานก็จะโดดเด่นระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้เอ็นข้อกระดูกด้วยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องขาขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆนะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องขานะตัวเลขเดียวกันค่ะอ่ามาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะคนวันจันทร์อ่า The Sun พบทางออกทางสว่างค่ะในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามาพี่น้องวันจันทร์ค่ะเนาะอนุญาตให้เสียงได้พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องนะคะเออนะคะถือว่าโอเคดวงดีในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะถือว่าดวงดีละค่ะนะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานนะมีไพ่เดินทางทั้งสองใบเลยค่ะพี่น้องวันจันทร์เนาะสองใบสามใบเลยนี่อย่างนี้นะคะอ่าหมายความว่านะคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ไปไกลๆไปถึงต่างประเทศได้ด้วยใครเตรียมการนะคะในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะผ่านละนะคะในวันพรุ่งนี้แล้วก็ไพ่ทักเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามือนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาแต่ระมัดระวังนะเป็นเพียงเงินหมุนนะคะเข้ามาปั๊บก็มีโอกาสที่จะออกเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์โอเคมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้โอเคมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะรอข่าวอะไรก็จะได้รับข่าวดีนะคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะอ่าขอให้โชคดีเฮงๆค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารขออนุญาตจับไพ่แทนค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะสายเปย์สายเปย์ในวันพรุ่งนี้นะคะดูว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะนี่นะคะดูแลบริวารเด็กคนรักคนในครอบครัวนะสำหรับพี่น้องวันเอ่อสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะดูว่าจะดูแลบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะบริวารอย่างดีเลยนะคะมีเงินเข้ามือนะคะนี่อย่างนี้นะแปดเหรียญนะใครที่ลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาโอ้ยนะคะดวงเฮงมากนะคะมีทั้งแปดเหรียญแล้วก็มีทั้งสิบเหรียญโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โชคดีในเรื่องของกิจการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้านะคะค้าที่ดินขายที่ดินนะคะนี่อย่างนี้เลยฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารเฮงมากเลยค่ะเฮงมากเลยค่ะยกสองนิ้วให้เลยนะคะในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามามีเงินหนักๆเข้ามือขอให้เฮงๆจริงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนะคะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนโอ้ยนะคะก่อนหน้านี้อุบัติเหตุบ้างไหมคะนะบาดเจ็บหรือเปล่าหรือทะเลาะกับใครไหมนะคะอย่าให้ผ่านไปถึงพรุ่งนี้นะคะนี่ยังมีโอกาสนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนในครอบครัวนะคะบริวารในที่ทำงานเนาะเออมีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะมีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะหน้าที่การงานด้วยแต่เป็นไปในทางที่ดียังไงแล้วคนในครอบครัวพี่น้องวันพุธกลางวันยังคงให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะนี่เห็นไหมคะรักสามัคคีกันอยู่ระมัดระวังสองเรื่องนะคะคือจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะซึ่งอาจจะเป็นในที่ทำงานก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะและก็ระวังอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นในบ้านในช่องได้พุธกลางวันเฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะขออนุญาตจับไพ่แทนเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนอาจจะเดินทางนะคะยังไม่มีแปลนด่วนๆนะคะขี่ม้าไปแล้วนะคะอ่าและก็เดินทางจริงๆด้วยในวันพรุ่งนี้ก็โอเคนะคะประคับประคองนะคะดีขึ้นนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในลักษณะอีกตัวหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือความวิตกกังวลลังเลสงสัยนะคะหมกมุ่นครุ่นคิดนะเดอมูลนะคะและก็มีมีความรู้สึกว่า จะต้องเดินทางจริงๆด้วยนะคะไปแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งไปหาหมอก็ได้นะคะถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีนะคะนี่นะได้รับการช่วยเหลือจากบริวารคนใกล้ชิดคนรักนะคะจากพี่น้องวันพุธกลางคืนนะในวันพรุ่งนี้ดูว่าไพ่มันไม่ค่อยที่จะโอเคแต่จริงๆแล้วนะคะทุกอย่างถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะได้รับการแก้ไขแล้วแล้วก็ต้องใช้เงื่อนเวลาใช้เวลาเป็นตัวเยียวยานะคะและเดี๋ยวก็จะผ่านไปได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนเลขนำโชคใครต้องการจะเอารายวันก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่าตัดสินตัดสินนะคะเอาละไพ่ชัดเม้นขึ้นนั้นตัดสินนะคะคือสิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราต้องการคำตอบก็จะได้คำตอบไปในทางที่ดีมีการได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะอาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้ <laughs> สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะและก็ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะอ่ากับบริวารไม่ได้ดั่งใจนะคะดูว่าเราจะบ้าพลังไปนิดนึงนะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวบริวารหนีหมดนะคะแล้วก็มีการรีรอรอจังหวะรอโอกาสนะในการขยับขยายในส่วนของกิจการการงานหรือคิดการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเออคิดวางแผนแล้วก็ทำได้เลยค่ะนะถ้าขึ้นไพ่แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นไพ่ที่ดีนะคะสองใบเนี่ยนะคะพี่น้องวันวันพฤหัสบดีค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันทุกวันนะคะดูว่าก่อนหน้านี้มีความเซ็งปิดหน่อยหนึ่ง <laughs> เบื่อเบื่อนะคะแล้วก็เบื่อในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภมีเงินเข้ามือนะคะขายของดีนะพี่น้องวันศุกร์นะคะไม่ได้ขี้เรเลยนะสามเหรียญขึ้นเนี่ยนะคะหนึ่งเหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันศุกร์ตบมือหน่อยนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะมีโอกาสมีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภเข้ามือนะคะแบบนะเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะพี่น้องคะหนึ่งเหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันศุกร์แล้วค่ะเที่ยวนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยอวยพรไปแล้วนะคะก็ขอให้ได้ดังที่ตั้งใจนะคะแล้วก็พี่น้องวันศุกร์ก็รู้จักที่จะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนแล้วนะคะดูว่าจะโอเคมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ยกสองนิ้วให้เหมือนกันค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆหนึ่งเหรียญเข้ามือค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่านะติดดาบติดดาบลังเลสงสัยหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะรวมถึงสุขภาพไม่ค่อยที่จะดีนะอ่าปวดเนื้อปวดตัวนะคะอ่ามีบาดแผลนะอย่างนี้นะเอ็นข้อกระดูกระมัดระวังสายตาดวงตานะคะอย่างนี้เลยนะจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายสักอย่างหนึ่งนะคะอ่าแต่ดีขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้บุญเกื้อหนุนนะคะพี่น้องค่ะมีทั้งพระสังฆราชและก็พระฤาษีนะคะเออรู้จักปล่อยวางรู้จักเดินทางสายกลางรู้จักหาความรู้ใส่ตนเองรู้จักเพิ่มเครดิตให้กับตัวเองนะคะเรื่องงานโดดเด่นเรื่องงานโดดเด่นนะคะคิดโครงการขยับขยายแผนงานโครงการควบคุมสถานการณ์ได้หมดเลยนะคะในส่วนของพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ป้าหมอถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะพี่น้องค่ะน่าดีทุกเรื่องนะแบบนี้ยกเว้นในเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะดังนั้น ป้าหมอขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้เอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะคะ ทั้งแปดวันเกิดนะคะ ให้มีโชคมีลาภเข้ามือ ให้ได้ไพ่ตัวนี้ทุกคน ไม่ใช่แต่พี่น้องวันศุกร์นะคะขอให้มีหนึ่งเหรียญโตๆนะคะ เข้ามือทุกผู้ทุกนามนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของป้าหมอนะคะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ